สวัสดีครับพบกับสุรุกันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ซูเปอร์ทิวตีข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจโรดริโกจริงจังอาร์เนอ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับได้เข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการแล้ว และกำลังเริ่มต้นเดินหน้าทำงานโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหน้าใหม่หลายราย หนึ่งในนั้นก็คือนักเตะแนวรุกทีมชาติบราซิลโดยล่าสุดนะครับ ยู โอ แอล สื่อชื่อดังของประเทศบราซิลก็ได้มารายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจอย่างจริงจังสำหรับการเดินหน้าล่าตัวในดีลของโรดริโกแนวรุกของเรอัลมาดริด สำหรับเรอัลมาดริดเพิ่งจะได้ตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้และเฮนริกย้ายเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จนั่นจึงทำให้อนาคตของโรดริโกเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเขายังคงจะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่ ส่วนสถานการณ์นี้ต้องติดตามดูให้ดีๆนะครับว่าโรดริโกจะตัดสินอนาคตของเขาอย่างไรบ้าง หลังจากที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ย้ายเข้ามานะครับในตำแหน่งเดียวกันเลยนั่นทำให้สถานการณ์นั้นแตกต่างออกไป ลิเวอร์พูลสนใจเซ็นสัญญากับผู้เล่นสองคนจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่มองหาการเสริมทัพก่อนเริ่มฤดูกาลแรกของเขากับลิเวอร์พูล มีรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจที่เซ็นสัญญากับสองผู้เล่น จากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ทำงานร่วมกับทีมงานเบื้องหลังเพื่อพยายามปรับปรุงสโมสรรวมถึงการเสริมทัพเพื่อพัฒนาจากผลงานอันดับที่สามในฤดูกาลที่แล้ว ตามการรายงานล่าสุดนะครับจากเอสตาดิโอเดปอร์ติโว ว่าลิเวอร์พูลสนใจเซ็นสัญญากับทั้งโรดริโกและอาดากูเลอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนว่ามาดริดจะเต็มใจปล่อยผู้เล่นสองคนใดคนหนึ่งออกจากทีมหรือไม่โรดริโกเป็นหนึ่งในดาวเด่นของมาดริดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายิงได้สิบลูกจากการลงสนามสามสิบสี่เกมในศึกลาลีกาสเปนในฤดูกาลที่แล้วช่วยให้ลอสบังโกสคว้าแชมป์ลีกและยูฟ่าแชมป์ลีกได้สำเร็จเขายังเหลือสัญญาผูกมัดกับสโมสรเรอัลมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นั่นทำให้ลิเวอร์พูลอาจต้องพิจารณาในการยืมตัวแทนการซื้อขาด ส่วนอาร์ดากูเลอร์จบฤดูกาลด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีให้กับมาดริดยิงไปหกประตูจากสิบเกมที่ลงสนามแม้จะเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่กูเลอร์ก็เป็นผู้เล่นแนวรุกที่อาจได้รับโอกาสลงเล่นจำกัดและอาจจะต้องการเพิ่มเวลาลงเล่นเพื่อพัฒนาฝีเท้านั่นทำให้การยืมตัวไปสู่ลิเวอร์พูลนั้นอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทุกฝ่าย ตามการรายงานสล็อตมองว่ากูเลอร์เป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้โดยนักเตะในวัย สิบเก้า ปีรายนี้สร้างความประทับใจให้กับหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปด้วยผลงานที่โดดเด่นกับทีมชาติตุรกีในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะฮะ ดราม่าเพื่อนเก่าอดีตนักเตะลิเวอร์พูลฟ้องเพื่อนร่วมทีมก็หาเข้าสกัดโหดตอนซ้อมเดนิเอล เคิร์กลีย์อดีตดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกำลังฟ้องร้องทอม บรูซเพื่อนร่วมทีมเก่าก็หาเข้าสกัดแบบน่าเกลียดตอนซ้อมเมื่อปี สองพันสิบห้า เคิร์กลีย์บอกกับบรูซตั้งใจเล่นแรงจนเขาพลาดโอกาสได้ลงเล่นสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงทำให้เสียรายได้ในอนาคตไปเพียบ เรื่องมันเกิดตอนที่เจอร์เก้นคล็อปกำลังจะมาพักตัวหลักในเกมเอฟเอคัพ เคิร์กลีย์ซึ่งตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีบอกกับบรูซที่เจตนาทำให้เขาเจ็บเพราะอยากแย่งตำแหน่งภายในทีมแต่สุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปก็เลือกคนอื่นลงแทนอยู่ดีบรูซเคยพูดถึงเรื่องนี้ในพอดแคสต์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับเขาบอกว่ากูตั้งใจที่จะทำให้มันเคิร์กลีย์เจ็บ จะได้ลงเล่นแทน ซึ่งก็ออกมาพูดแบบนี้ในพอดแคสต์มันเป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับ แต่ทนายของบรูซก็ออกมาปฏิเสธว่าบรูซนั้นไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเคิร์กลีย์และลิเวอร์พูลก็บอกว่าบรูซไม่ได้ถูกลงโทษอะไรจากการเข้าสกัดในครั้งนั้นเคิร์กลีย์ยืนยันว่าเขาคิดว่าตัวเองน่าจะได้ลงเล่นในเกมนั้นแต่สโมสรบอกว่าเขาไม่เคยอยู่ในแผนการทำทีมชุดใหญ่เลยแถมยังบอกว่าเขาต้องย้ายออกไปหาทีมใหม่อีกด้วยซ้ำสุดท้ายทั้งคู่ก็ออกจากลิเวอร์พูลโดยไม่ได้ลงเล่นภายในทีมชุดใหญ่เลยล่ะครับบรูซเพิ่งโดนปล่อยตัวจากสวินดอนทาวน์ส่วนเคอร์ลี่ย้ายไปเล่นเบอร์มิงแฮมซิตี้ก่อนที่จะไปเล่นที่สกอตแลนด์กับไอร์แลนด์เหนือ และตอนนี้คดีกำลังอยู่ในชั้นศาลนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะจบยังไงนะฮะ เวนรูนี่ออกโรงแนเซาเกตควรเอาเฮนโดติดทีมชาติไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วย หลังทีมชาติอังกฤษออกสตาร์ทในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ไม่สวยเวนรูนี่ตำนานนักเตะของแมนยูและทีมชาติอังกฤษก็ออกมาบอกว่าการ์เรตเซาเกตน่าจะเอาจอร์แดนแฮนเดอร์สันติดทีมไปด้วย รูนี่ออกมาพูดเรื่องนี้หลังจากที่อังกฤษเสมอกับเดนมาร์กไป หนึ่งหนึ่ง ในนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่ม ถึงแม้ว่าตอนนี้อังกฤษจะยังคงนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มสี่และมีโอกาสเข้ารอบสูงแต่ฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนักก็ทำให้แฟนบอลเริ่มเป็นห่วง ก่อนหน้านี้นะครับเซาเกตได้รับคำชื่นชมที่กล้าหาญโดยเลือกนักเตะหน้าใหม่ๆเข้ามาทดแทนที่โดยไม่ยึดติดกับตัวเก่าๆแถมยังกล้าตัดชื่อแจ็คกิลลิตกับมาร์คัสแรดฟอร์ดที่ฟอร์มไม่ดีออกจากทีมชาติอังกฤษอีกด้วยแต่พออังกฤษเล่นไปแล้วกลับขาดความสร้างสรรค์เลยทำให้หลายคนสงสัยว่าแกเรตเซาเกตอาจจะเลือกนักเตะอายุน้อยเกินไปหรือเปล่าลูนี่เลยบอกว่ามีนักเตะคนหนึ่งที่น่าจะติดทีมไปด้วยนั่นก็คือแฮนเดอร์สัน ทำไมรูนี่ถึงอยากให้แฮนเดอร์สันได้ไปยูโรด้วยอย่างนั้นเหรอแฮนโดนะครับเคยเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลโดยพาทีมคว้าแชมป์เพียบทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพแถมยังเป็นคนสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี เขาเป็นผู้นำที่มีพลังและมีอิทธิพลในการเล่นกับทีมมาก ลูนี่เลยบอกว่าเฮนโดน่าจะได้เข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งผู้นำของทีมของเกเรต เซาธ์เกตได้เพราะถึงแม้ว่าแฮร์รี่เคนกัปตันทีมคนปัจจุบันจะเป็นผู้นำที่สุขุมเยือกเย็นแต่เฮนโดเป็นผู้นำที่ส่งเสียงดังน่าจะกระตุ้นทีมได้ดีกว่านี้โดยเฉพาะเวลาที่ทีมกำลังเสียขวัญหลังเสียประตูลูนี่บอกกับ บี บี ซี Sport ว่าเวลาที่คุณอยากจะไล่กดดันคู่แข่งคุณต้องมีคนคอยส่งเสียงบอกแฮร์รี่เขาต้องการคนที่จะคอยบอกเพื่อนร่วมทีมให้เล่นตามแผนที่วางเอาไว้ผมเคยพูดก่อนทัวร์นาเมนต์แมตช์แล้วนะครับว่าผมอยากให้เลือกจอร์แดนเพราะทีมขาดประสบการณ์ตรงกลางสนามแถมเขายังคอยกระตุ้นทีมได้ดีอีกแฮร์รี่เขาไม่ใช่คนที่จะตะโกนโบกเวกโวยวายอะไรเขาไม่ได้พูดมากเท่าไหร่เท่าที่เขาควรที่จะทำคำพูดนี้ทำเอาอลันเชลเลอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษถึงกับทำหน้างงแล้วพูดว่าจริงดิตอนที่โรนี่อธิบายว่าทำไมถึงควรเลือกเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันไม่ได้อยู่ในรายชื่อ สามสิบสาม คนแรกของเซาธ์เกตด้วยซ้ำหลังจากที่ฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ฟอร์มของเฮนโดไม่ค่อยดีเขาเพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับทีมอัลอิติฟักในลีกซาอุดิอาระเบียได้แค่หกเดือนและก็ยกเลิกสัญญาแล้วย้ายไปอยู่กับอาแจกแล้วก็โดนวิจารณ์ยับที่ยังติดทีมชาติอังกฤษในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งที่ฟอร์มไม่ดีเลย ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่ต้องรีบร้อนตื่นตูมอังกฤษจะลงเตะในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเจอกับสโลวีเนียในค่ำคืนวันอังคารนี้ถ้าชนะก็การันตีเข้ารอบเป็นที่หนึ่งถ้าเสมอยังมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งถ้าเดนมาร์กไม่ชนะเซอร์เบียแม้ว่าแพ้ก็ยังพอมีลุ้นเข้ารอบไม่ว่าจะเป็นที่สองหรือที่สามเพราะอย่างนั้นตอนนี้ยังไม่ต้องรีบกังวลถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอังกฤษจะเจองานหนักถ้าต้องเจอกับทีมเต็งแชมป์แต่เซาธ์เกตก็ยังพอมีเวลาปรับทีมอยู่รอดูกันว่านัดสุดท้ายของกลุ่ม C ในวันอังคารนี้จะเป็นยังไง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ